ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพอยู่กับผมอาตี๋แดกยับรายการกินเที่ยวและก็เปรี้ยวเกมครับสำหรับวันนี้ เราพาท่านมาตะลุยกรุงเทพมหานครอยู่ณที่สยามเซ็นเตอร์ครับเราพามาร้าน GUNDAM เปิดใหม่สดๆร้อนๆนัก GUNDAM Base Thailand มันเป็นร้านที่แบบเจ๋งมากเป็นสวรรค์ของผมกับคุณ เอ็ม เจ เลยครับจริงๆแล้วมันเปิดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะเราก็เลยจะพามาดูใครอยากมาดูนะอยู่ชั้นสองของสยามเซ็นเตอร์เดี๋ยวเราพาไปดูไปกันเลย ก็สำหรับโซนนี้ครับเป็นโซนแบบว่างานศิลป์งานสำหรับคนที่มีใจใน GUNDAM ชอบรักงาน custom ที่แบบว่า handmade ทำขึ้นมาเอง innovate ทำใหม่อะไรเงี้ยก็ให้เอามาโชว์ผลงานกันผมก็ไม่แน่ใจว่าเข้ามาโชว์หรือเข้ามาประกวดกันนะแต่ว่าสุดมากผมก็พยายามแบบว่าอยากทำงานพวกนี้อยู่นะกำลังเรียนรู้อยู่เพราะผมผมชอบชอบชอบแบบชอบมากแต่ว่าก็ไม่รู้จะจะทำได้ถึงไหนแล้วก็จะมีฝีมือแค่ไหนนะแต่ว่าจะก็จะพยายามวันข้างหน้าอาจจะได้นำเสนอผลงานออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมอ่าวันนี้นะครับผมมาหาดู airbrush อยากได้ airbrush เอาไว้ไปทำสีนะผมหัดทำสีอยู่ในมือหัดทำสีสองสามวันแล้วมันต้องมีอุปกรณ์จะเรียนรู้อะไรนะมันต้องมีอุปกรณ์มีของแล้วมันก็ต้องแบบ ได้จับของจริงอ่ะมันจะได้ทำได้นะถ้าไม่งั้นไม่มีของไม่มีอุปกรณ์ไม่ได้เรียนรู้นะมันมันจะยากแล้วงานแบบนี้นะบอกเลยว่า แม่ง อยู่ที่ใจรักจริงๆไม่ได้อยู่ที่อายุดูดิบางคนอายุเนี่ย สิบเก้าบางคนอายุสิบแปดบางคนอายุสามสิบบางคนอายุสี่สิบสองเนี่ยบางคนสามสิบแปดดูดิ อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจบอกเลยอยู่ที่ใจนี่นะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งงานที่แบบตอนนี้เป็นที่นิยมแล้วก็กำลังแบบเป็นเทรนด์มาแรงในสำหรับงานโมเดลนี่เป็นการทำสีแบบว่าออกแนวมังงะแนวการ์ตูนเวลาเราดูเนี่ยมันจะเหมือนแบบเรานั่งดูงานการ์ตูนเลยดูการ์ตูนอยู่อะดูสีแบบ detail เขาดิสวยมากนะอยากเอาไปฝากแฟนๆแล้วก็นี่นะอันนี้อีกหนึ่งตัวอันนี้เป็นงานแบบน่าจะ custom สวยสวยมากนี่อายุ สี่สิบหก ปีส่วนนี้นะ อันนี้เป็นงาน GUNDAM สามก๊กชื่อขงเบ้งผมชอบนะตอนนี้ผมชอบผมกำลังตามงาน GUNDAM สามก๊กอยู่แล้วก็งานแบบ GUNDAM แบบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พวกอย่างเงี้ยแต่มันจะละเอียดหน่อยนะแต่ไม่รู้ผมจะทำได้สวยแค่ไหนเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันอาจจะได้ดูก็สำหรับในตอนนี้ครับเราก็อยู่ในร้านแล้วถือว่าหรูหราอลังการในร้านนี้ก็จะแบ่งแบบว่าเป็นโซนๆที่สำคัญเลยคือเป็น limited ขายที่เฉพาะ GUNDAM Base Thailand เท่านั้นที่อื่นไม่มีถ้าอยากได้ต้องมาที่นี่นี่เป็นงานแบบเขาจะมีโลโก้พิเศษของเขานะ GUNDAM Base Thailand จะเป็นงานพิเศษจะมีเฉพาะที่นี่แล้วราคาก็จะมีลดหลั่นกันไป ใครชอบแบบไหนก็มาเลือกเอาสำหรับใครที่มาแล้วนะเป็นแฟน GUNDAM ตัวจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่เคยมีใครพลาดอย่างน้อยๆจะต้องมีใครได้ติดไม้ติดมือกลับไปแหละผมผมไปเห็นของผมแล้วงานของผมหมายปองไว้มีอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูพาไปชมกันเรื่อยๆครับผมไป ก็เดี๋ยวเราจะมาพาไปทำความรู้จักกับงาน GUNDAM เหมือนเราเริ่มเรียนจากอนุบาลแล้วก็ขึ้นมาป หนึ่งป สองอะไรอย่างเงี้ยงานชิ้นแรกเลยเดี๋ยวเราพาไปรู้จัก เอส ดี นี่ก็จะเป็นงานที่แบบว่าสำหรับคนที่หัดต่อนี่จะเป็นไซส์นี้นะใช้เวลาต่อก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงตัวเล็กๆเผลอๆบางคนก็ไม่ถึงหรอกถ้าแบบต่อเก่งๆอะไรเงี้ยขยับขึ้นมาจะเป็นงาน เอช จี ก็จะเป็นงานที่คนที่สนใจต่อแล้วแล้วแบบเหมือนพยายามแบบว่ากำลังเรียนรู้อยู่อะก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาหน่อยแล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ใช้เวลาต่อเข้ามา สองถึงสาม ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะขยับมาเป็นงาน อาร์ จี ก็จะเป็นงานที่มีความละเอียดขึ้นมาเรียกว่ามี detail มีรายละเอียดนู่นนี่นั่นแล้วก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาส่วนเวลาที่ใช้ทำเนี่ยก็ประมาณสามถึงห้าชั่วโมงแต่สำหรับเวลานะมันแล้วแต่บางคนบางคนต่อเก่งๆก็พัฒนาฝีมือแล้วก็อาจจะไม่ถึงหรือบางคนก็ อาจจะเลยมากไปกว่านั้นถ้าใช้เวลาทำสีผมจะขอแนะนำด้วยว่าไม่ค่อยจะเหมาะกับคนอายุเยอะที่ว่าสายตาไม่ค่อยดีเพราะงานมันละเอียดมันจะชิ้นเล็กนะแล้วจะมีงานที่แบบว่ากระเถิบขึ้นมาอีกตัวนี้เป็นงาน เอ็ม จี ก็จะกระเถิบขึ้นมาแต่ว่าจริงๆมันก็มีความละเอียดเหมือน อาร์ จี แหละแต่ว่ามันจะตัวใหญ่ขึ้นมาสเกลมันจะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ความละเอียดเนี่ยก็พอๆกันกระเถิบขึ้นมาอีกนี่เป็น perfect grade ของเรานั่นเองดูรายละเอียด detail ของเขาที่ลงลึกนี่ก็จะเป็นงานที่แบบสำหรับมือโปรที่มีความสามารถและราคาค่อนข้างจะสูงดูจากรายละเอียดจะมีการทำสีนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ชอบใครชอบแบบไหนกระเถิบขึ้นมาอีก mega size อันนี้ก็จะเป็นเน้นแบบว่าความใหญ่สำหรับคนที่ชอบนะงานแบบตัวโตๆแต่ความละเอียดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่งานละเอียดความละเอียดก็จะเท่ากับ เอช จี แหละแต่ว่ามันจะเป็นเน้นใหญ่เกลคนที่ชอบแบบบึ้มๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะเป็นงานที่แบบเหมาะมือจริงเขาก็จะประกาศประมาณว่า เอ็ม จี อะไรเงี้ย แล้วก็คนที่แบบว่าคนที่แบบรักเก็บสะสมเลยก็จะเป็นงาน perfect grade ไปเลยสำหรับงานทำสีนะนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่คืองานประกอบแบบงานแบบดิบๆเลยนะเดี๋ยวไล่ไปทีละตัวเลยนี่คืองานแรกงานดิบๆฮะก็แบบเหมือนแกะออกมาจากแผงแล้วประกอบเลยอะไรเงี้ยส่วนงานตัวที่สองนี่ก็จะเป็นงานที่แบบเริ่มมี detail ขึ้นมาหน่อยสังเกตนะ ความแตกต่างคือเขาลงเส้นแล้วเห็นไหม จะมี detail ขึ้นมางานตัวที่สามเริ่มขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนี่เริ่มทำสีเริ่มหัดการทาสีน้ำใช้สีระบายอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้จะเป็นงานงานพ่นนะงานเหมือนแบบใช้ airbrush นี่ตัวนี้ขยับขึ้นมาหน่อยส่วนตัวถัดมานี่ล่าสุดคือแบบเหมือนเหมือนมือโปรแล้วอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าเหมือน airbrush แล้วก็มี detail การที่แบบว่าทำสีแบบ paint paint แบบน่ามีรอยนู่นนี่นั่นลูกเล่น detail แล้วก็ดูจากเขาเขาจะเหมือนงาน custom มาแล้วจะแบบตัดแต่งนู่นนี่นั่นให้มันดูสวยงามขึ้นมี detail ลึกขึ้นแต่จริงอ่ะ มันคือตัวเดียวกันแต่มันอยู่ที่การทำสีแล้วก็ฝีมือการพัฒนาฝึกเท่านั้นเหมือนที่ผมอ่ะต้องการจะฝึกฝึกเท่านั้นงานพวกนี้มันต้องฝึกอยู่กับมันบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ทำได้การทำสีแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลารอพอสมควรบางครั้งรอเป็นวันนะผมบอกเลยผมเคยทำแล้ว รีบเละไม่สวย เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นจริงๆ ต่ออย่างเดียวไม่ได้ หรือบางคนชอบงานดิบก็ต่อไปเลย แต่คนส่วนใหญ่ก็จะชอบงานที่แบบว่ามี detail อะไรเงี้ย งานที่แบบว่าทำสีเถอะนิดๆนึงอะไรเงี้ย อ่า อะไรเงี้ย โดยเฉพาะตัวผมเองผมจะชอบงานที่แบบเหมือนเอามาทำสีแบบเป็นงานเก่าๆอะไรเงี้ยสำหรับงานต่อไปเดี๋ยวจะแนะนำสำหรับแบบพ่อแม่นะที่แบบต้องการจะซื้อของเล่นให้ลูก หรือต้องการจะฝึกทักษะฝึกสมองลูกให้ พัฒนาขึ้นนี่เลยงานเริ่มต้นเป็นงาน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Mark สอง เห็นไหมเขาเขียนไว้เลยเนี่ยไม่ต้องใช้คีมตัด ไม่ต้องทำสีสำหรับเด็กอ่ะเหมาะมากเด็ก หกเจ็ด ขวบก็ทำได้นี่เห็นไหมน้อยชิ้นประกอบมาก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันได้อาศัยทักษะแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อตังครับ
ตังนะฮะ
ครับ
อ่าทำไมถึงชอบ GUNDAM ครับ
มันเพลินดีครับ
อ่าเวลาต่อมันเพลินดีมีสมาธิใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วได้ฝึกทักษะด้วยเนาะ
ครับ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษมีตัวไหนในดวงใจไหมครับ
เอ่อ มีบันชี่ครับ
บัญชีครับผมนี่นะครับ ผมบอกเลยนะว่าคนที่ชอบ GUNDAM เนี่ย ไม่ใช่แต่ผู้ชาย ไม่ใช่วัยรุ่น ไม่ใช่แต่คนสูงอายุ มีทุกเพศทุกวัยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง นี่ก็คนหนึ่งนะครับ น้องที่แบบชอบ GUNDAM แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ชอบก็จะมีตัวในดวงใจแหละ ที่ชอบแบบเป็นภาพจำนะ ขอบคุณมากนะครับ
ให้
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อเอกครับ
ชื่อเอก นี่ มีมีตัวไหนในดวงใจไหมครับ
ก็เนี่ยครับมีตัวที่ที่ซื้อมาแล้วก็
นี่อ่าเดี๋ยวโชว์หน่อย
ประกอบอาจจะไม่เก่งแต่ว่าให้เพื่อนคนที่เขาประกอบเก่งๆช่วยประกอบลงสีให้ <laughs> นะครับ
ครับผม นี่นี่เห็นไหมขา GUNDAM เขาจะมีในดวงใจละหนึ่งตัว ขอบคุณครับลุงครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ นี่ เจอตัวจริงแล้วนี่ นี่ครับ นี่ครับ ผมนี่เป็น เอฟ ซี เขาเลย สวัสดีครับ ถ้าเปรียบเป็นตำนานก็นี่เขาเลย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด Mark ทู บอกชื่อให้แฟนคลับผมรู้หน่อย แต่บางคนเนี่ยผมเชื่อว่าเขารู้กันอยู่แล้วว่าชื่ออะไร อ่ะ เดี๋ยวแนะนำอีกทีครับ
<chuckles> เอ่อพลเอกวิทยาช่อวิเชียรนะครับ
ครับผม ทำไมถึงชอบ GUNDAM ครับ
ชอบตั้งแต่เด็กเด็กๆแล้วฮะเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ตอนนั้นตอนที่เราชอบเนี่ยเรายังไม่มีโอกาส แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีทำอย่างนี้
อ๋อ
<coughs> มาเจอตอนจะเกษียณเนี่ยแล้วก็เลย
อ่า มีตัวไหนเด็ดๆบ้างครับที่เก็บ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในไอ้ซามูไรนะ
อืม ครับผม
ที่ชอบนั้น
แล้วตัวที่ใช้เวลาต่อนานที่สุดอะครับ
นะ
เป็นรุ่นไหน
ถ้า พี จี มันต้องก็ต่อนานอยู่แล้วแต่
อ่ากี่วันครับ
พี จี เนี่ยบางทีเป็นอาทิตย์นะฮะสองสองอาทิตย์ได้
อ่า ครับผม กี่ปีแล้วครับ ที่อยู่ในวงการคำบอร์ด GUNDAM มาเนี่ย
ก็สิบสิบปีสิบปีกว่าแล้วครับ
โอ้โห เป็นไง สุดยอด ใครไม่เคยดูไปตามดูนะ แกพาเดินดูแบบของแกนี่แบบ ผมบอกเลยว่าเป็นสวรรค์ของคนเล่น GUNDAM อะ สุดยอดจริง ผมนี่ไปนั่งกอแล้วกออีกกอแล้วกออีก มีมีช่องไหมครับ ได้ลง YouTube บ้างไหม
เอ่อก็มันมีรายการมนุษย์ต่างวัยอะนะครับก็จากนั้นครับ
ครับผมใช่ นี่ครับ เข้าไปดูได้เลยครับ แล้วจะเห็นเลยว่างานที่แบบแรๆนี่หลายตัวเลย แล้วจะบอกหู
ตอนตอนที่
จริง
ลงรายการตอนนั้นมันมีเก้าร้อยกว่าตัวตอนนี้พันกว่า
โอ้โหสุดจริงนี่ผมบอกแล้วนะว่าการเล่น
ครับ
GUNDAM หรือคนที่ชื่นชอบ GUNDAM เนี่ยไม่จำกัดอายุจริงๆแล้วโดยเฉพาะเป็นการฝึกสมาธิ พัฒนาเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมอาจจะ
ฮะ
ได้ไปขอถ่ายเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับตอนนี้ครับผมผมก็ได้มานี่นะสมใจอยากและสมหวังและที่หาโดยเฉพาะตัวนี้นะนี่ตั้งโต๊ะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เลยว่าเขามีโปรโมชั่นลด
เชิญเลยนะครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกล่องทุกตัวยกเว้นจะมีสามรายการนะรายการที่หนึ่งคือที่เขียนว่าฮามาชิแล้วก็รายการที่สองอ่าเป็น limited รายการที่สามก็เป็นครีมของเขานะบางยี่ห้อบางตัวที่ไม่ได้ร่วมรายการแล้วก็อยากได้โปรโมชั่นดีๆลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สมัครเป็นสมาชิกฟรีไม่เสียสตังค์สักกระบาทแล้วแถมได้ point ด้วย point เนี่ยจะเก็บเอาไว้ในวันข้างหน้าอาจจะไปทำประโยชน์ได้อาจจะไปแลกเป็น GUNDAM ตัวพิเศษหรืออาจจะไปแลกของขวัญชิ้นพิเศษใครจะไปรู้ผมปักหมุดให้แล้วมาตำกันเอานะสำหรับรอบหน้านี้ อี พี ต่อไปเราจะพาไปแดกที่ไหนเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนรอดูกันต่อไปก็แล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกลิ้งกลิ้งเอาไว้ด้วยนะจ๊ะแหมหัวโป่งเลยอ่ะพอได้แล้วเดี๋ยวหัวโป่งเลยอ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็อาตี๋ลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวขอไปประกอบก่อนนะ จุ๊บจุ๊บนี่ อ่ะโชว์ของโชว์ของ ไป